ถัดไปครับ ช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการพลิกดวงประจำสัปดาห์นะครับการพลิกดวงประจำสัปดาห์บอกเรื่องอะไรของเราเขาบอกอย่างนี้ อาทิตย์หนึ่งดูดวงหนหนึ่งเป็นแนวทางนะสัปดาห์นี้เราจะเจออะไรแต่อย่างน้อยเขาบอกว่าปีหนึ่งดูดวงหนหนึ่งอย่างน้อยนะปีหนึ่งดูดวงหนหนึ่งเขาบอกว่าดูดูดวงหนึ่งครั้งเพื่อที่ว่าคุณดูจังหวะชีวิตของคุณมกรากุมภามีนาเมษาคุณเกิดอะไรขึ้นเมื่อเรารู้ปั๊บวางแผนบางคนบอกอย่างนี้ดวงตกอย่าทำอะไรไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ดวงตกไม่ทำอะไรได้ยังไงดวงตกคุณต้องยิ่งขวนขวายขยันมากกว่าเดิมเพื่อที่ให้อะไรพอดวงมันตกอ่ะคุณต้องยกดวงตัวเองให้สูงขึ้นด้วยการลงแรงหนักกว่าเดิมแต่ถ้าคุณดวงดีครับคุณทำเหมือนเดิมเลยเหมือนปกติคุณจะดีมากกว่าเดิม สองถึงสาม เท่าอยู่แล้วดังนั้นถ้าเกิดคุณขยันมากกว่าเดิมล่ะโหไอ้สองสามเท่านี้มันจะขึ้นเป็นสี่ห้าเท่าสินี่คือหลักการนะครับดังนั้นเมื่อสัปดาห์นี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากดาวพฤหัสย้ายมาในช่วงก่อนนู้นนะแล้วก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามาหลายๆคนได้ได้พบว่าตัวเองอย่างที่ที่แล้วนะครับดวงดวงที่เรากำลังจะดูต่อไปนี้นะครับเป็นดวงของวันที่สิบแปดพฤษภาจนถึงวันที่วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมครับชนสัปดาห์นะสิบแปดถึงยี่สิบสี่พฤษภาเราเริ่มต้นด้วยคนเกิดวันจันทร์นะครับคนเกิดวันจันทร์เขาบอกอย่างนี้คนเกิดวันจันทร์เขาบอกว่าคุณคือผู้ที่ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยทักษะความสามารถของคุณแหละดังนั้นเมื่อเราควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ย่อมนำพาเรื่องราวดีๆมาสู่ชีวิตเราได้คุณเป็นเหมือนแม่คุณเป็นเหมือนพี่ใหญ่คุณเป็นเหมือนคนที่ห่วงใยคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวดังนั้นคนเกิดวันจันทร์ครับสิ่งที่คุณห่วงใยผู้คนสิ่งที่คุณรักและหวังดีต่อผู้คนส่งผลดีส่งผลดีมากๆต่อตัวคุณเองเพราะคนเหล่านั้นเขาจะรู้คุณครับเขาจะเห็นสิ่งที่คุณทำด้วยความปรารถนาดีต่อเขาและเขาก็ตอบแทนด้วยความรักด้วยความภักดีกลับคืนมาคุณได้ผลดีแน่นอนดังนั้นสัปดาห์นี้คือสัปดาห์ที่คุณรู้สึกผ่อนคลายมากกว่าเดิมคุณรู้สึกว่าอ๋อเออชีวิตเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะชีวิตเรามีคนอื่นๆที่รักเราแล้วก็อยากทำงานร่วมกับเราอยู่รอบข้างนะน่าชื่นชมครับแม้ว่าคุณรู้สึกโดดเดี่ยวถ้าคุณรู้สึกว่าสถานการณ์นี้ไม่ใช่ขอให้คุณหยุดเดินก่อนและคุณมองซ้ายครับหรือให้คุณหยุดเดินครับให้คุณมองขวาครับ ให้คุณหยุดเดินครับให้คุณมองไปข้างหลัง คุณมีคนที่คุณเคยช่วยมากมาย back up support คุณอยู่ คอยผลักดันให้คุณ ได้ไปคว้าความสำเร็จได้ไปคว้าสิ่งที่คุณต้องการจะทำในสัปดาห์นี้อย่างง่ายดาย นี่คือคนเกิดวันจันทร์ นะครับ คราวนี้คนเกิดวันอังคารเขาบอกว่าคนเกิดวันอังคารเนี่ย น่าสนใจสัปดาห์ที่แล้วคนเกิดวันอังคารอย่างที่เราบอกครับคนเกิดวันอังคารจะมีความเชื่อมั่นเนาะ จะมีความรู้สึกดีๆบางอย่าง เกิดขึ้น คนเกิดวันอังคารได้ได้ไพ่ใบนี้ นะอันนี้คือไพ่ไพ่ใบนี้ครับ คนเกิดวันอังคารเขาบอกว่า ชะตาฟ้า <laughs> ก็แล้วเรียกว่าอะไรชะตาฟ้าลิขิตไหม จะบอกว่าเป็นชะตาฟ้าลิขิตก็ได้จะบอกว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก็ได้ ไอ้สิ่งที่คุณทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะที่เราบอกว่าต้องระวังนะอย่าไปอะไรคนอื่นนะมันมาส่งผลสัปดาห์นี้ สิ่งที่สิ่งที่เราวางไว้ทำไว้ มาอยู่ในสัปดาห์นี้ ปรากฏผล ดังนั้น เขาบอกว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด สิ่งใดจะมาเขาก็ต้องมา พระอาทิตย์จะขึ้นเราห้ามพระอาทิตย์ขึ้นไม่ได้พระอาทิตย์จะตกเราห้ามพระอาทิตย์ตกไม่ได้ เราเพียงแต่ปรับตัวรับกับสภาพ สิ่งนี้จะช่วยเราได้ ฝนจะตกอ่ะพยากรณ์อากาศฝนจะตกครับง่ายๆเลยพกร่มพกเสื้อกันฝน พระอาทิตย์จะตกง่ายๆเลยบ้านเราไม่มีไฟฟ้าใช้เราพกไฟฉายอย่างนี้ครับ รับกับสถานการณ์ครับ จะช่วยให้คนวันอังคารก้าวผ่านพ้นไปได้แต่อย่าไปฝืนก็บอกว่าอย่าไปฝืนกระแสอย่าไป พายเรือทวนน้ำอย่าไปหักกับกระแสที่กำลังเกิดขึ้นมันจะยิ่งสร้างความเสียหาย กับเรา ดังนั้นคนเกิดวันอังคาร มองทุกอย่างอย่างมีสติแล้วค่อยๆทำครับเรื่องราวต่างๆมันจะค่อยๆขยับค่อยๆก้าวไปข้างหน้าอย่างง่ายดายเองนะครับอ่า คนเกิดวันพุธหนักหน่วงหน่อย คนเกิดวันพุธหนักหน่วงหน่อยนะครับ เขาบอกว่าคนเกิดวันพุธเจอเจอเรื่องนี้ครับ อ่าคนเกิดวันพุธเจอเรื่องนี้นะ นะครับคนเกิดวันพุธเจอเรื่องนี้ เขาบอกว่าคนเกิดวันพุธเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเมฆที่ลอยอยู่ บนผิวน้ำมันเป็น ลมหรือสายลมลมที่พัดผ่านบนผิวน้ำจะทำให้เกิดคลื่นใช่ไหม ดังนั้นจังหวะของคุณมันเป็นจังหวะของคลื่นลม สถานการณ์ไม่ไม่ได้อย่างใจ สถานการณ์ยังไม่ได้อย่างใจสถานการณ์ยังต้อง เขาเรียกว่าต้องควบคุม จิตใจของตัวเองให้มาก บางทีอารมณ์เราจะแกว่งนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออารมณ์เราจะแกว่งเพราะว่าการที่เราได้ ตัวกว้างหวานมันหมายถึงว่าจิตใจเราจะแกว่ง คล้อยตามคนอื่นง่ายบางทีอารมณ์ของเราหรือสถานการณ์ของเรา มันจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นดังนั้น เมื่อเราจะทำอะไรก็ตามต้องควบคุมและดูแลให้ดี คนเกิดวันพุธนี่ อาจจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้เห็นช้างเท่าหมู อาจจะทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ การตัดสินใจของคุณอาจจะนำพาไปสู่ความผิดพลาด ดังนั้นปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาคนรอบข้าง ไว้วางใจเขารักเขา คนที่คุณศรัทธาคุยกับเขาเพื่อให้เขาช่วยชี้แนะและนำทางให้เรา วันนี้ใจเราอาจจะเศร้าหมองจนไม่สามารถ พาตัวเองก้าวข้าม เรื่องราวที่กำลังเผชิญอยู่ก็ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราก็จำเป็นต้องมีใครมาช่วย ปัดฝุ่นออกจากตาของเรา ให้เราสามารถมองเห็นได้ชัดกลับมาเห็นชัดได้เหมือนเดิม หรืออาจจะมีคนที่ช่วยจูงมือเราในความมืดให้เราก้าว ข้าม ความท้าทายหรือสิ่งที่เราเผชิญอยู่มันจะได้ไปได้ด้วยดีมากยิ่งขึ้น นะครับนี่คือคนเกิดวันพุธครับคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ คราวนี้คนเกิดวันพฤหัสครับคุณคือนักสู้นะ ภาษาผมเรียกว่าคุณเป็นนักสู้ คุณได้ไพ่ใบนี้ครับ ตามหลักที่จริงนะคุณได้ไพ่ใบนี้ โอเคไพ่ใบนี้บอกอะไรไพ่ใบนี้เขาบอกว่า เรื่องราวต่างๆเนี่ย ไม่ใช่ ถ้าบอกเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันต่างกันคนละขั้วเลย เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่เรื่องราวดีๆ เรื่องทุกเรื่องมีสองด้านเสมอ ความโชคดีก็เป็นเรื่องดี แต่บางคนอือก็ฉันโชคดีฉันต้องมีเรื่องดีๆแง่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มันไม่จำเป็นว่าต้องมีเรื่องดีตลอดเวลา คนเราอาจจะมีเรื่องที่ เขาเรียกว่าอะไร เรื่องที่เราไม่คาดฝันหรือเรื่องที่เราคิดว่า มันอาจจะ ไม่น่าเกิดแต่มันก็เกิดขึ้นก็ได้นะครับ ดังนั้นเมื่อมันมี เหตุการณ์นั้นขึ้นมา สิ่งที่เราต้องทำก็คือ หนักแน่นครับ ความหนักแน่นหรือ ความ อดทนต่อเหตุการณ์ที่จะเข้ามาเพราะว่า บางครั้งการคำว่ากล่าวนินทาของใคร หรือสิ่งที่ เรา คาดหวังแล้วไม่ได้อย่างใจเรา มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ง่ายมาก พอ ถูกไหมท่านผู้ชมมันเป็นแบบนี้นะ เราคาดหวังแล้วพอไม่ได้อย่างใจเรา เสียใจนะ เรา เสียใจเรา ใจมันตกอะใจมันดาวมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นดังนั้นเขาบอกว่าถ้าเราเข้มแข็งแล้วเราหนักแน่นพอเฮ้ยเหตุการณ์นี้เหรอเฮ้ยเคยผ่านมาแล้วหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วเขาพูดอย่างนี้เฮ้ยมันผ่านไปได้ มันมีคาถาคาถาหนึ่ง ผมเรียน การให้คำปรึกษาด้วยหลักของ Cognitive Behavior Therapy หรือ ซี บี ที เนี่ย อาจารย์ท่านบอกคาถาคาถาหนึ่งบอกว่าเมื่อเจอเหตุการณ์ที่มันหนัก ใช้คำคำนี้ครับคาถานี้เนี่ยช่วยได้เยอะเลย อ๋อ ปัญหานี่เหรอ ช่างไม่ ช่างมัน โอ้โหเจอเรื่องนี้อีกแล้ว โอ้ยช่าง นี่ครับ อาจารย์สอนอย่างนี้สอนอย่างนี้จริงๆนักจิตเป็นจิตแพทย์นะอาจารย์ผมท่านเป็นจิตแพทย์ท่านก็สอนอืม ช่วยได้จริงๆครับคือคนเราบางทีมันมีความเครียดสะสมอยู่ในใจนะ เราก็ ต้องระบายออก เราไปว่ากล่าวตำหนิคนอื่นไม่ได้แต่เราสามารถระบายออกด้วยคานกระแทกคำออกไป ช่างมัน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อย่างนี้ครับ นี่คือคนเกิดวันพฤหัส ครับคุณเป็นนักสู้แหละแต่ว่าบางครั้งเรื่องบางเรื่องมันหนักนะ หนักจนแบบโหปรึกษาใครไม่ได้เลยอะทำไงดีอะไรเงี้ยพอมันปรึกษาใครไม่ได้ทำอย่างไรดี ก็ง่ายๆเลย อย่างน้อยเราก็ระบายออกไปก่อน บางคนสมัยก่อน อันนี้พูดพูด ไม่ เหมือนเหมือนติดตลกนะ คนสมัยก่อนเวลามีปัญหาเขาไปเขาไปตะโกนในตุ่ม บ้านคนสมัยก่อนเขาจะมีตุ่มนะน้องๆหลายคนอาจจะไม่เคยเจอมันจะมีตุ่มรองน้ำฝนนะใหญ่ๆเอาหัวลงไปแล้วก็ตะโกน สมัยก่อนอย่างนี้เลยหรือไปคุยกับต้นไม้ไปคุยกับ ใบไม้อะไร มีมีอย่างนั้นจริงๆเราอาจจะเคยคุยผมก็เคยคุยผมคุยกับตุ๊กตา คุยกับตุ๊กตาคุยกับ นาฬิกาคุยกับ ตัวเอง นี่คือการคุยเป็น self-talk เราคุยกับตัวเราเองเพื่อน้อมนำหรือพาตัวเราไปในทิศทางที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับอันนี้เอาเป็นกำลังใจให้อาทิตย์นี้เนี่ย ดาวมันพาจิตใจดาวได้ ตกได้ค่อนข้างมากดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้มแข็งพอโอ้โหไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามานะครับส่วนคนเกิดวันศุกร์ครับ อ่าคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์เองเนี่ย เราจะพบว่า เราจะพบว่าคนเกิดวันศุกร์เนี่ย คุณกำลังลุยนะครับคุณกำลังลุยอยู่คุณได้ไพ่ใบนี้ อันนี้ไพ่ใบนี้แจ๋วเลยนะผมบอกไพ่ใบนี้แจ๋วมากเลยนะ เพราะอะไรฮะ ไพ่ใบนี้คือ สถานการณ์ต่างๆเนี่ยกำลังจะคลี่คลาย สถานการณ์ต่างๆเขาเรียกว่า กำลังคลี่คลาย แล้วสิ่งที่คุณลงมือทำเนี่ยกำลังผลิดอกออกผลให้ นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราหวังว่าเราอยาก ให้ชีวิตเราสำเร็จลุยต่อเลย ลุยต่อได้เลยสิ่งนี้ เขาจะผลิดอกออกผลแล้วก็แสดงผลที่ดีให้กับเราแน่นอน นะครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะฮะ คราวนี้คนเกิดวันเสาร์บ้างคนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่ใบนี้ครับ ไป นะครับได้ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้เนี่ย เป็นไพ่ที่ดีครับ เราถือว่าเป็นไพ่ที่ดีครับ ตามคำกล่าว แบบนี้เขาเรียกว่า อ๋อ มันเหมือนกับมังกรทะยานอยู่บนฟ้าได้พลังที่ดีปรากฏเข้ามา คนที่เป็นผู้นำคนที่มี ทักษะสูงๆจะได้พลังที่ดีเข้ามาในช่วงนี้ คนที่คาดหวัง การประมูลงาน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะฮะคนที่คาดหวังการประมูลงานคนที่คาดหวังความสำเร็จจากลาภเสี่ยงคนที่ คาดหวังการสนับสนุนจากใคร จะได้มา คุณจะได้สิ่งเหล่านี้มานะครับเพราะว่าคุณไม่ใช่คนงอมืองอเท้า วันเสาร์นะวันเสาร์มีข้อเด่นอย่างหนึ่งคือไม่ใช่คนรอโชคชะตา คุณเป็นคนทำคุณเป็นคนลงมือพอเราลงมือปั๊บมันก็มานะสิ่งเหล่านี้ก็จะมาอย่างชัดเจนนะครับ มาถึงคนเกิดวันอาทิตย์บ้างนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ครับ เราได้ไพ่ใบนี้ ได้ไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้บ่งบอกเลยเขาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างกำลัง เติบโตครับเหมือนกับ เรากำลังจะได้เก็บเกี่ยว หน้าทุเรียนอ่าหน้ามังคุด ปลูกมาออกดอกออกผลสุกงอมเต็มที่ได้ผลแล้ว คุณกำลังอยู่ระหว่างการเก็บเกี่ยวตักตวง นะครับดังนั้นคุณกำลังเสวยสุข คุณกำลังได้ผลดีจากสิ่งที่เราทำ ดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีของ จงใช้ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ให้เต็มที่ นะครับให้เต็มที่เพราะว่าคุณจะได้พลังที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตเรานั่นเอง นะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดทั้งสิ้นของคนเกิด ทั้งเจ็ดวัน นะครับทั้งเจ็ดวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เป็นคำนี่คือคำพยากรณ์ระหว่างวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ สิบแปดพฤษภาถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤษภา เอาละครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือช่วงของพลิกดวงประจำสัปดาห์หรือพลิกประจำ